กองทัพพีคชายหนุ่มมากความสามารถมีความมุ่งมั่นในเส้นทางอาชีพ เขาไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วันนี้เขามาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ กับเพลง ยี่สิบเอ็ด วันทฤษฎีจีบเธอ
กับ ยี่สิบเอ็ด วันที่ฉันนั้นทำให้เธอต้องกวนใจ อยากจะถามเธอดูสักครั้งว่าเธอน่ะคิดบ้างไหม คิดถึงฉันเวลาก่อนนอนแบบแอบมองข้อความของฉันที่ทักไป เพื่อทฤษฎีของฉันจะเป็นจริง
ติดตามกองทัพพีคได้ทุกช่องทาง K O N G T H A P P E A K กองทัพพีคกองทัพพีค รับชมมิวสิกวิดีโอ เพลง ยี่สิบเอ็ด วันทฤษฎีจีบเธอ ได้ที่ YouTube กองทัพพีคกองทัพพีค
กับ ยี่สิบเอ็ด วันที่ฉันนั้นทำให้เธอต้องกวนใจ อยากจะถามเธอดูสักครั้งว่าเธอน่ะคิดบ้างไหม คิดถึงฉันเวลาก่อนนอนแบบแอบมองข้อความของฉันที่ทักไป เพื่อทฤษฎีของฉันจะเป็น จริง